สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ TOYOTA AVANZA นะฮะรถตลาดยอดนิยม Toyota 7 ที่นั่ง มินิ เครื่อง 1.5 นะครับ 7 ที่นั่งภายในสีครีม 1.5 เป็นตัว J การที่จะเป็นตัว J เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเป็นเกียร์ธรรมดามาดูภายนอกกับภายในพร้อมๆกันผมขี้เกียจเปิดประตูก็เลยเปิดประตูทิ้งไว้เลย TOYOTA AAVANZA ปี 2012 เลยนะ 2012 รถแค่ 2 มือเอง รถแค่ 2 มือเอง รถแค่ 2 มือ <coughs> มือแรกเข้าไฟแนนซ์ ชื่อไฟแนนซ์มือ 2 ผ่อนไฟแนนซ์เสร็จชื่อบุคคล นะฮะ ก็จะนับว่ามือเดียว แล้วก็มือที่ 2 ก็เป็นณปัจจุบันนะฮะรถแค่ 2 มือปี 2012 1.5 เกียร์ธรรมดาเอวันซ่า 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะครับ 7 ที่นั่งขนาดเล็ก นะครับไปดูเครื่องยนต์กันนี่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะ จะได้ปิดฝาโปรงทีละบาน เครื่องนิ่งมากเครื่องอวันซ่าดีอย่างหนึ่งมันจะนิ่งและใครที่ได้เกียร์ธรรมดาแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ใครที่ได้เกียร์ธรรมดาไปนี่ผมบอกเลยว่าสบายสุดๆไม่เคยชนนะฮะประหยัดน้ำมันมากสบายสุดๆเกียร์ธรรมดานี่ใครขับเป็นนะติดใจเลยแหละประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดกว่าเกียร์โต้ประมาณเท่าตัวหนึ่งได้นะฮะ คันนี้ไม่เคยชนนะครับไม่เคยชนสภาพดีมากสดมากเพราะรถ2มือ ปี 2012 ดูเพจก็รู้ครับ เพจใหม่ๆชัดๆเลยเห็นไหมติ๊กเกอร์เพจ สดมากดูดิ ปกติคันอื่นนี่จะเหลืองหมดแล้ว อันนี้สดมากเครื่องนิ่งมากเครื่องเงียบมากดูดิ เครื่องไม่มีเสียงอะไรเลยโอ้คันนี้สมบูรณ์สมบูรณ์มากใครเอาไปนี่ผมว่ารวย ประหยัดน้ำมันมากเกียร์ธรรมดา ใครที่อยู่บึงกาฬมาซื้อได้เลยนะให้เลขนี้ไปเลย กบกข2228นี่เลขนี้รวยนะเนี่ย ยิงไปบึงกาฬดิแอดมินยิงในบึงกาฬไป เสียดายเลขนี่แต่ถ้าย้ายเข้ากรุงเทพนี่เลขนี้ต้องทิ้งเลยนะนี่ให้ฟรีนะฮะ เราให้ฟรีเลย กอไก่ขอไข่2228รวยเลยอ่ะ <coughs> เดินทางแล้วรวย2228รวยเลยลงท้ายที่8ด้วยโอ้รวยนะเนี่ยรวยนะเนี่ย รวยนะเนี่ยคันนี้นี่รวยนะเนี่ยล้อแม็กมาด้วยล้อแม็กขอบ15นะฮะ ยางก็ใช้ได้ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกเกียร์ธรรมดานะฮะ <coughs> เกียร์ธรรมดาไมล์ 150,000ดูเนี่ยไมล์ยังใสๆอยู่เลย มีรอยนิดหน่อยก็ชอบวางของอะไรอย่างเงี้ยรถหลายปีแล้วนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบ เบาะสะอาดนะครับรถทุกคันนี่ผ่านมาตรฐานมอก.แน่นอน ผมคลีนทำความสะอาดหมดสะอาด ไม่มีไรฝุ่น ไม่มีไรฝุ่นสักคันเดียวกระจกไฟฟ้านะครับสะอาดหมดนะฮะเราคลีนทำความสะอาดหมดคันนี้รับประกันโครงสร้างไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมแน่นอนฮะดูฮะฟอกสะอาดหมด นะฮะ ฟอกสะอาดหมดนะครับจะไม่มีฝุ่นไม่ใช่ตีอย่างเงี้ยฝุ่นฟุ้งไม่มีนะฮะอย่างนี้แล้วเป็นฝุ่นนี่เดินกลับบ้านเลยไม่มีฮะผมสะอาดมากนี่รถแสนกว่าบาทนะ ลืมบอกว่าเราขายเท่าไหร่เราขาย 189,000 บาท คันนี้ได้6 ปีแน่นอน6 ปีก็จะผ่อนตกเดือนละ 3,800 บาทนะฮะ 3,800 บาท7ที่นั่งนะครับ1 2มีแอร์หลังด้วยนะ1 2 3 4 5อันนี้3 6 7 8 8ที่นั่งได้เลยถ้าตัวเล็กๆนะอย่างผมนะ8ที่นั่งได้เลย ท้ายเดิมแน่นอนครับ คันนี้หน้าหลังซ้ายขวาเดิมแน่นอนจะ4 นาทีแล้ว เดิมแน่นอนนะครับคันนี้สวย คันนี้สวยเอาไปเลย บึงกาฬ2228แอดมินส่งไปที่บึงกาฬนะครับ ยิงไปที่บึงกาฬเลย นะฮะให้ทะเบียนฟรีเสียดายทะเบียนเพราะเดี๋ยวแจ้งย้ายกรุงเทพปุ๊บทะเบียนนี้หาย วับ หายวับไปกับตาสะอาดมากนะครับคันนี้สะอาดมากสดมากเพราะปีใหม่ปี 2012 เครื่อง 1,500 เกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดานะเอ็ดเกียร์ไหมครับนะฮะบางคนไม่ได้ดูอ่ะขอโทษทีนะ ดูไม่ทันว่า มันเกียร์ธรรมดา ก็มาสักไกลนะฮะโทษใครไม่ได้ ก็เราก็ย้ำแล้วว่าเกียร์ธรรมดานะฮะ 1.5 manual นะฮะ 1.5 manual ปี 2012 จัดไฟแนนซ์ได้ 189,000 แน่นอนแล้วก็ผ่อนเดือนละ 3,800 บาท 7 ที่นั่งอย่างนี้ไปกับครอบครัวรถประหยัดน้ำมันอย่างนี้นะฮะสบายทะเลภูเขาภูเก็ตเชียงใหม่ระยอง สบายสบายเลยนะครับ เพราะว่าโตต้าซ่อมง่ายระวังมิจฉาชีพด้วยนะฮะเราลงราคานี้มิจฉาชีพแม่งลง 120,000 ผมแล้วช้ำใจเลยลง 120,000 ลูกค้าก็ประจำมาฮะโอนจองของเราจองให้1,000นะฮะ